โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับซันจะมาอธิบายในส่วนของ อ่า Line Myshop นะครับในส่วนของการตั้งค่าการจัดส่งสินค้านะครับ แน่นอนครับเราทำไปสามขั้นตอนแล้วเนาะเราเหลือขั้นตอนสุดท้ายครับเพื่อให้ร้านของเราเนี่ยได้เปิดกันแล้วนะครับ ก็คือตั้งค่าการจัดส่งสินค้านะครับ ท่านก็มาคลิกปุ่มนี้ครับ ตั้งค่าการจัดส่งสินค้า แน่นอนครับมันจะสัมพันธ์กับในส่วนนี้นะครับ ก็คือการจัดส่งนะครับ ทีนี้เรากลับมาที่หน้าเดิมก่อนครับ หน้าภาพรวมนะครับ ก็กดตั้งค่าการจัดส่งสินค้า นี่ก็เป็นภาพ เอ่อเป็น หน้าในส่วนของการตั้งค่าการจัดส่ง จะมีปุ่มด้านขวาครับ กดเพิ่มการจัดส่งครับ เลือกบริการการขนส่งครับ โอ้โห มีอย่าง มีหลายอย่างเลยนะครับ ก็ปกติท่านจะใช้ Flash นะครับผม ขออนุญาตใส่ Flash เนาะ ค่าจัดส่งสมมุติร้อยหนึ่งเนาะ อ่า หนึ่งร้อยโอเคครับ รายละเอียดก็ ก็เป็นอะไรท่านก็ใส่ไปนะครับ ค่าจัดส่ง กทม และ ปริมณฑล ปริมณฑลประมาณนี้นะครับ หรือเก็บเงินปลายทาง ซึ่งจริงๆมันเป็นข้อมูลที่ใช้ในการบันทึกอย่างเดียวนะครับ ท่านก็กดบันทึกครับผม ท่านก็จะมีทางแรกเนาะ แสดงผลต่อลูกค้า อ่า นี่ครับ มันเป็นหน้าสรุปอีกทีนะครับ ประเภทการจัดส่ง ค่าจัดส่ง แล้วก็แสดงผลต่อลูกค้า แสดงไม่แสดงได้เหมือนกันครับ บางทีคือ การจัดส่งบางอย่างคือเราจู่ๆก็ไม่ไม่ได้อยากลบไปทิ้งไปครับ แต่เราอยาก คงสถานะไว้อยู่ก็ให้มันแสดงหรือไม่แสดงนะครับ สมมติท่านมีอย่างอื่นอีกอย่างเช่น เคอรี่นะครับ เคอรี่อาจจะเป็นร้อยหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ อ่า นะครับ ก็ร้อยหนึ่งเนาะ ขออนุญาตใส่เป็นร้อยหนึ่งนะครับ ก็บันทึกนะครับ ท่านมีอะไรอีกครับ เอ่อ Best Express นะครับ หนึ่งร้อย เช่นเดียวกันเนาะ สมมติท่านมีสามอย่างเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าสรุปครับ ว่าท่านเนี่ยมีการจัดส่งเนี่ยแบบไหนบ้าง ซึ่งจะทำให้ท่านเวลา track กลับมาเนี่ยจะ track ได้ครับว่า เฮ้ย อ๋อ เราส่งของเจ้าเนี้ยใช้ อ่า Flash Kerry สาขาไหน อ่า หรือบางทีท่านอยากจะแก้เนาะ ให้ท่านคลิกครับ สมมติเราต้องการแก้ Flash เนาะ ท่านกดคลิก Flash อ่า สถานีขนส่ง Flash ชื่อการจัดส่ง Flash สมมุตินะครับ หทัยราษฎร์ อันนี้บ้านท่านนะครับ <laughs> กดไงวะ เออ ราช เฮ้ย โอเค หทัยราษฎร์ นี่ครับ อย่างเงี้ยครับ หทัยราษฎร์ซอย หนึ่ง สมมุตินะครับ ก็กดบันทึกและเปลี่ยนแปลงครับ ท่านก็จะเห็นตรงนี้ครับว่าเป็นตรงไหนนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่ง่ายมากนะครับ ซึ่งทำให้ท่านเนี่ยสามารถรู้ว่าณตอนนั้นน่ะเราท่านแทร็กกลับมาดูข้อมูลย้อนกลับมาเนี่ย เออเราไปส่งให้ลูกค้าเจ้านี้ตรงไหนยังไง ซึ่งดีมากๆเลยนะครับสำหรับการ ดูในส่วนของ การจัดตั้งค่าจัดส่งก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตไหมครับ หน้าเริ่มขายของครบหมดแล้วครับ เกรดตัวนี้ถึงนี่ครับร้านค้าของคุณพร้อมแล้ว ลองเข้าไปดูกันเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับซันจะนำทุกท่านไปชมในคลิปหน้าอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ